พ่อกับคุณแม่มือใหม่นะคะ น้องปากับน้องแก้วนะคะ ยินดีด้วยนะคะ คุณน้อง ขอบคุณนะคะที่ให้พี่มาทำคลิป
One more, one more.
วันนี้นะคะพิมพ์ก็ได้มาทำคลิป Baby Shower นะคะ หรือว่าต้อนรับสมาชิกใหม่ในครอบครัวนะคะ เป็นธรรมเนียมขนบธรรมเนียมประเพณีของ ชาวต่างชาติออสเตรเลียนะคะ ที่คือต้อนรับสมาชิกใหม่ นะคะ วันนี้พิมพ์ก็ต้องขอขอบคุณน้องแก้วกับน้องปาวนะคะ ที่ให้พิมพ์ได้มาทำคลิปตรงนี้นะคะ พิมพ์ก็เข้ามาในงานนี้นะคะ การตกแต่งสถานที่น่ารักมากเลยนะคะ น้องแก้วกับน้องปาวที่จัดนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ได้จัดให้แล้วก็ช่วยกันทำนะคะ เดี๋ยวไปดูในงานกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะจ๊ะ คุณแม่ว่าไงคะดอกไม้ตรงนี้คือ
ดอกไม้นี่คือส่งตรงมาจากเมืองไทยเลยนะคะ
ว้าว
เป็นใช้งานใช้ประกอบงานแต่งงานน้องปาวค่ะ
ที่เมืองไทยใช่ไหมคะอ๋อค่ะค่ะ
ที่เมืองไทยค่ะ จากสวนแบบนี้ค่ะประมาณนี้ค่ะ
อ๋อเหรอคะน่ารักมากเลยนะคุณแม่
ค่ะ ค่ะน้องปาวเขาชอบอะไรมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งแบบนี้ค่ะค่ะ
เนาะ ค่ะค่ะค่ะ โอ้ยนี่ฝีมือคุณพ่อเหรอโอ้โห คุณพ่อกับคุณแม่มือใหม่นะคะ น้องปากับน้องแก้วนะคะ ยินดีด้วยนะคะ คุณน้อง ขอบคุณนะคะที่ให้พี่มาทำคลิป <laughs> นะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ เชฟแก้วนะคะพ่อคุณพ่อมือใหม่นะคะ ของวันนี้นะคะ
เร็วๆนี้นะครับ
เร็วๆนี้นะคะ ได้ลูกสาวนะคะ อันนี้จะทำกิจการอุ้ยขนมปังน่าทานมากเลยแก้ว
ครับผมมาสังขยาครับวันนี้ไก่
ขนมปังสังขยาใช่ไหมอะไรเนี่ย
เดี๋ยวจัดให้ครับพี่
เดี๋ยวจัดให้ใช่ไหม
มีหมูปิ้งไก่ปิ้งด้วยนะครับ
โอ้โห
มีขนมจีนน้ำเงี้ยว
ขนมจีนน้ำเงี้ยว
ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่
โอ้โห
ค่ะคุณทีม
ขนมจีนน้ำเงี้ยวของคนเหนือเนาะ แล้วก็
นี่ค่ะขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะนะคะ
ว้าวน่าทานมากเลยค่ะน้ำเงี้ยว
ค่ะแล้วก็แกงเขียวหวานไก่ค่ะ
แกงเขียวหวานไก่
ค่ะ
ว้าว
แกงเขียวหวานไก่
พ่อครัว
ครอบครัว
เชฟมือทองมาเองเลยนะคะ
นี่ใช้มือถือนี่ตัวจริงครับ
ตกลงคุณแม่ทำใช่ไหมคุณแม่แก้วคุณแม่แก้วทำ คุณแม่ชื่อแก้วเหมือนกันลูกเขยชื่อแก้วเหมือนกัน
ลูกเขยที่หมูย่าง ค่ะ
same name same name same nickname yeah yeah
แล้วก็มีลูกเขยทำ หมู
หมูย่างหมู
ปิ้งกับไก่ย่าง
ไก่ย่างนะคะ
ค่ะ
งาน Baby Shower นะคะ หรืองานเฉลิมฉลองเพื่อต้อนรับสมาชิกใหม่ ของคนในครอบครัวนะคะ หรือ ลูกที่กำลังจะใกล้คลอดนะคะ งานนี้นะคะ ก็จะเป็นธรรมเนียมตามวัฒนธรรมตะวันตกที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะมีเพื่อนสนิทและญาติ แล้วก็เพื่อนๆต่างๆนะคะ ของฝ่ายคุณแม่และคุณพ่อ ก็จะรวมตัวกันเพื่อนำของขวัญนะคะ มามอบให้เพื่อช่วยเตรียมความพร้อมของใช้ที่จำเป็นสำหรับเด็กๆ ทารกที่จะเกิดขึ้นมานะคะ การเฉลิมฉลองนี้นะคะ ก็จะทำให้เป็นการแบ่งปันความรักและความยินดีในการต้อนรับสมาชิกใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ การมอบของขวัญนะคะ ก็จะเป็นของขวัญที่จะใช้สำหรับให้เด็ก แรกเกิดนะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ เพื่อให้คุณแม่เตรียมสำหรับทารกที่จะเกิดมานะคะ ก็จะเป็นสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวและเพื่อนฝูงนะคะ ได้คุยกันและคำแนะนำต่างๆของคุณแม่นะคะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็มาแสดงความยินดีกับคุณแม่มือใหม่ด้วยนะคะ
One more, one more, one more. Yeah. Okay.
วิดีโอวันนี้นะคะที่พิมพ์นำมาเสนอนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณถ่ายทำเมื่อ2 ปีที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้น้องเชอปาวก็ได้2 ขวบแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่มือใหม่ด้วยนะคะ
คุณแม่มือใหม่นะคะ
ตอนนี้พวกเราก็ทานข้าวกันนะคะ ก็ความสุขนะคะ พ่อครัวมาเองเลยค่ะ มือเชฟมาเองเลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ โทษที่ไม่แต่งสีชมพูมานะคะ
อะไรเนี่ยท้องกี่เดือนเนี่ยตั้ม
ก็เลยต้องใส่ลูกโป่งค่ะขำๆ
ตั้มท้องกี่เดือนเนี่ย
สนุกสนุกกันนะคะ
แหม ดูนะคะ คุณชายตั้มนะคะท้องกี่เดือนลูก เดี๋ยวนะคะโอ้โห เดี๋ยววันมอโอ้บิ๊กแบ๊ก แล้วคุณพ่อทั้งสองอย่างคนละครึ่งเลยค่ะเชฟมาเองเลยนะคะ โอเคขอบคุณค่ะ
ชาไทย
เอเคชาไทยเหรอคะ อร่อยไหมชิมให้หน่อยดิชิมให้หน่อยดิ โอ้ อร่อยมากเนาะ อร่อยอร่อยอ่ะอันนี้อะไรคะน้องเป้สังขยาใช่ไหม
ใบเตยค่ะ
สังขยาใบเตยเนาะเดี๋ยวนะจนอืดเราสองคนดูหน้าก่อนนะคะ
เร็วๆนี้ที่ตลาดนัดค่ะ
เร็วๆนี้นะคะที่จะจนอืดหน้าเราอืดกันสองคนแล้ว
ตลาดไหนยังไม่รู้
นี่นะคะคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะนี่ขนมปังมาชิมได้เลยนะคะขนมปังหมูปิ้งหมูย่างหมดแล้วนะคะอร่อยนะคะขายดิบขายดีนะคะ และน้องคุณน้องเป้ก็ชิมจนอืดกันเลยนะคะเราสองคน มางาน baby shower ของน้องปาวนะคะ Smile one two three smiling โอเคขอบคุณค่ะ
One, two, three. Yeah. Say something to her. Congratulations. One, two, three. Congratulations. <laughs>
หลังจากทุกคนก็ทานข้าวเสร็จกันเรียบร้อยนะคะ อิ่มกันแล้วนะคะ ก็จะมีการเล่นเกมจับฉลากหรือคือล้วงลูกบอลเข้าไปในนั้นนะคะ ก็จะมีว่าใครได้ชนะได้ของอะไรในตรงจุดนี้นะคะ และในเกมนี้มีนะคะ ก็จะมีเกมว่าทายอายุครรภ์ของคุณแม่นะคะ ว่าน้ำหนักตัวของคุณลูกนะคะ ข้างในครรภ์อายุน้ำหนักตัวเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เส้นรอบ ท้องของคุณแม่เท่าไหร่นะคะ หลังจากที่เราเล่นเกมกันเสร็จนะคะ ก็จะมีให้ของขวัญนะคะ กับผู้ที่ทายถูกนะคะ หลังจากนั้นพวกเราก็ถ่ายรูปกันค่ะ จบนะคะ ในงานสังสรรค์ Baby Shower นะคะ เป็นครั้งแรกนะคะที่มาร่วมงานด้วยกันสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กันด้วยกันนะคะ
นี่มันของรางวัลเหรอจ้าลูก
หนูไหว้ไปแล้วตอนก่อนเล่น
โอ้ย
Thank you everyone. Thank you for your best wish.
One, two, three.